ทุกคนเรียกว่าตอนนี้เนี่ยวงการสีกากีนะฮะฮอตมากๆเลยเป็นที่พูดถึงกันตลอดเลย ล่าสุดเนี่ยมีประเด็นหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องในโลกออนไลน์นะฮะซึ่งเกี่ยวโยงกับยูทูบเบอร์หนุ่มชื่อดังอย่าง My Mate Nate นะฮะจนกลายเป็นดราม่าร้อนระอุที่กำลังถูกวิจารณ์กันอย่างมาก วันนี้คมRecapมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องของเรื่องทุกคนมีอยู่ว่าพี่แกนี่แหละฮะก็ได้โพสต์คลิปล่าสุดลงใน YouTube ของตัวเอง ซึ่งในคลิปนั้นนะครับปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมากกว่า 50 นายนะครับที่มาร่วมในคลิปนี้ด้วย ซึ่งคลิปนี้นะฮะมีชื่อว่าผมจ้างตำรวจ 50 นายไล่ตามผมไล่ตามผมเนี่ยไม่ไล่ตามแค่คนเดียวนะ ซึ่งมีทีมงานของเขาด้วยประมาณ 7 คนด้วยกัน เพื่อเขาเนี่ยไปซ่อนตัวในตึกร้าง แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ 50 นายนี่แหละ ไปหา ซึ่งก่อนจะปิดท้ายคลิปนี้นะฮะ ซึ่ง My Mate Nate บอกว่าอ่ะรอบถัดไปเนี่ยจะขอแก้ตัวใหม่ จะจัดเจ้าหน้าที่สัก 100 คน แล้วก็พร้อมกับสุนัขตำรวจด้วย แน่นอนว่าหลังจากคลิปนี้นะครับได้ออกอากาศไปประมาณสัก 2 วันคุณผู้ชม และมีคนเข้าไปชมมากถึง 1.4 ล้านครั้งเลยทีเดียว และคลิปนี้แหละทำให้หลายคนนั้นเข้าไปวิจารณ์เยอะมาก แบ่งเป็น 2 มุม หลายคนบอกว่าโอเค สนุกดี อีกคนนึงมองว่า เอ๊ะตำรวจนี่มันใช่หน้าที่ของตำรวจหรือเปล่า ซึ่งคำวิจารณ์บอกอย่างนี้ว่า เฮ้ย มันเป็นคลิปที่เหมาะสมหรือเปล่า คอนเทนต์นี้ตั้งใจนำตำรวจ 50 นายมาทำคอนเทนต์ มันผิดกฎหมายหรือเปล่า หากมีการรับเงินนอกวัตถุประสงค์ของการเป็นตำรวจ หรือหน่วยงานราชการ ซึ่งชาวเน็ตหลายคนมองว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เหมาะสมเลย แล้วก็หยิบโยงไปเปรียบเทียบกับกรณีที่ตำรวจนั้น ได้เป็นตำรวจนำขบวนเปิดรถไซเรนให้กับนักท่องเที่ยวจีนด้วย ทุกคนแถมเรื่องนี้นะฮะยังถูกตั้งข้อสงสัยอีกว่า เอ๊ะตำรวจที่จ้างมานั้น เป็นตำรวจจริง หรือปลอมกันแน่ ถ้าเกิดเป็นตำรวจจริงในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นช่วงกลางวัน ซึ่งอยู่ในช่วงของเวลาราชการ มันจะสามารถทำได้จริงหรือเปล่าอ่ะทุกคนคิดว่าไงลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะ ส่วนสรุปแล้วเรื่องนี้นั้นตำรวจที่หลายคนสงสัยว่าเป็นตำรวจจริงหรือปลอมนั้น ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือว่าคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยออกมาพูดเอง โดยเฉพาะ My Mate Nate นะจ๊ะ สำหรับคลิปถัดไปนะฮะคมRecapของเราจะมา recap เรื่องอะไรอีกนั้นต้องติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับผม ถ้าเรื่องไม่คมพี่ฝีไม่เล่าบอกเลย ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ